สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้ผมนะครับมาทำอะไร วันนี้ผมนะครับก็จะมาทำ command เนาะโอเค ก็เป็น command ในส่วนของ command รีเซ็ตเหมืองแร่ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ก็เป็น command ที่ทำง่ายมากครับผมมีแค่3 command นะหลักๆหรือจะไปแบบต่อเติมอะไรเพิ่มก็ได้ครับผมทำได้สะดวกตามสบายเลยเนาะเอาไว้ใช้ใน map พวกมินิเกมอาจจะเป็น simulator หรือไม่ก็เป็น map roleplay อะไรสักอย่างโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการทำครับผมก็ให้เราเข้ามาที่ช่องแชทก่อนนะครับผมจากนั้นก็พิมพ์ไปครับผมว่า slash give sp แล้วก็ตามด้วย command ขีดบล็อกแบบนี้เลยนะครับโอเคก็จะได้มาจากนั้นก็ให้เราเข้ามาที่ช่องแชทอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็พิมพ์ไปว่า slash game rule command block output ครับผมอ๋อแบบนี้เลยเนาะ enter ไปผมเนาะก็จะได้ประมาณนี้ผมจากนั้นเราหาแผนที่เนาะโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการก่อนสมมติว่าเรากำลังขุดแร่ด้านในผมเวลาเรามันรีเหมืองอะเราอาจจะโดนทับได้ผมแต่ว่าอันนี้มันจะไม่โดนผมดูนะพอหมดอันนี้ปุ๊บนี่ผมประมาณนี้เลยครับผมเราก็จะโดนเด้งออกมาที่จุดสีขาวตรงนี้นะผมจริงไม่ต้อง mark ก็ได้นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าขั้นแรกให้เราหาจุดวาง command ก่อนเนาะหาจุดไหนก็ได้วางไปก่อนจากนั้นให้เรามา mark พิกัดในบริเวณตรงนี้ผมก็ที่แนะนำก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ครับผมพิมพ์ไปเลยว่า slash test for block vf ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น -17 63 -33 ครับที่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ market แบบนี้นะครับผมกด select ออก copy ให้เรียบร้อยนะครับตอนนั้นเราก็เข้ามาที่ command ผมปรับเป็น repeat เอาไว้ที่ผม delay 30นะครับผมหรือจะน้อยหรือจะมากกว่านี้แล้วแต่ความสะดวกเลยเนาะก็เดี๋ยวผมใช้15ก็ได้แต่ว่าผมใช้30ดีกว่าโอเคแล้วก็วางไปแบบนี้นะครับผมปุ๊บเช็คความถูกต้องครับผมฮะตอนนี้เราก็วางมาผมแล้วก็ปรับเป็นเชียนคอนเอาไว้ที่แบบนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาจำพิกัดตรงนี้ครับผมนี่แล้วก็พิมพ์ไปเลยผมว่า slash tp at e ไม่ใช่ at a ผม at a แล้วทีนี้ผมเราก็ใช้เป็น x เท่ากับ -17 y เท่ากับ 63 z เท่ากับ -33 แบบนี้เนาะทีนี้นะครับผมเราก็จะใช้เป็น dx เท่ากับเท่าไหร่มาเราก็เคลื่อนที่ให้พิกัด x มันเพิ่มหรือลดนะครับผมส่วนผมจะเป็นลบเพิ่มนะครับผมนี่ก็ลบมา4 x เท่ากับ -4 ผมต้องการให้ความสูงจากพื้นเป็น6นะครับผมแล้วก็ dz เท่ากับเท่าไหร่เราก็ค่อยๆทำไปทีละนิดนะผมนี่เราก็จะลองดูกันของผมพิกัด z มันลดลงครับผมก็จะเป็นบวกเนาะแบบนี้เลยนะครับผมทีนี้เราก็มาก่อนนะครับเราก็หาจุด mark ครับผมซึ่งผมจะวางตรงนี้กันมันก็คือเมื่อเขาขุดได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บจะให้เขามาตรงไหนผมจะให้เขามาตรงนี้ครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับผม -19 63 -325 จากนั้นเนี่ยครับผมก็กดเข้ามาครับผมแล้วก็กดวางไปเลยนะก็จะได้ประมาณนี้เลยทีนี้ตรงนี้ผมนะครับก็วางมาผมเป็นเชียนคอนเอาวางทีนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ ต้องมีบล็อกอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมในระหว่างทำเนาะ แล้วก็วางไปเลยเนาะนี่ ปึ๊บ โอเค ก็วิธีแก้ง่ายที่สุดละ แล้วก็เรามาจำพิกัดตรงนี้ผมแล้วก็จะพิมพ์มาเลยผม slash คุณนะครับ คุณ -7 13 -33 แบบนี้เนาะพิกัดตรงแรกครับผมแล้วก็มานิดนึงนะครับแล้วก็มาตรงนี้เนาะ เราก็จะเป็น -21ครับผม -21 67 -329 นี้ผมแล้วก็ตามด้วยบล็อกที่เราต้องการซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็นในส่วนของ deepslate นะครับผม deepslate ที่ redstone แล้วกัน ก็แบบนี้เลยเนาะแล้วก็มาครับผม นี่ครับผมครับก็เข้ามาตรงนี้ผมแล้วก็ วางไปเลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไป เราก็ลองเข้ามา ปึ๊บหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ผมนะแต่ถ้าเกิดเราขุดแล้วผมเราขุดเข้ามาปึ๊บมันก็จะไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคแต่ถ้าเกิดมามีคนสงสัยถ้าเกิดบล็อกมันหายไปมันจะเป็นยังไง นี่ก็เข้ามาปุ๊บเราก็จะโดนเด้งออกนะครับผมนี่ ก็จะโดนเด้งออกก่อนที่บล็อกจะเต็มครับผมแต่เราสามารถใส่ delay ตรงนี้ได้ตรงนี้แล้วแต่ครับผม ก็ประมาณนี้ผมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบไปหมดแล้วนะครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคลิปนี้ก็ได้มีอะไรมากนะครับผมโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ